ซุ่มคบกันในกองกว่า หก ปีไม่มีใครรู้ อดีตรักแซมมี่ เคลาส์เวลล์ เผยสัมพันธ์พระเอกดัง ก่อนฝ่ายชายหนีไปแต่งงานเงียบ น้ำตานางเอก สี่พระเอกเคยจีบแซมมี่ เหตุจบรัก หก ปีพระเอกติสต์ที่ไม่ค่อยมีใครรู้ บีบหัวใจช่วงหนักสุดกับวันนี้ที่พ่อไม่ได้เห็น นางเอกสู้ชีวิต ประกวดได้รถ แต่ไม่มีเงินค่าทางด่วนเติมน้ำมันแซมมี่ เคาวเวลล์ เปิดใจในรายการวันบันเทิงทอล์ก เรื่องข่าวคราวความรักที่ไม่เคยมีใครรู้ สิบห้า ปีในวงการ มีพระเอกมาจีบกี่คน แซมมี่ขอตั้งสติคิดก่อนตอบว่า สาม คน ก็เป็นคนที่หลายคนรู้จัก ถามว่า สาม คนที่มาจีบได้เป็นแฟนไหม แซมมี่ตอบว่ามี หนึ่ง คน หก ปี เอาจริงๆ ไม่ค่อยพูด สาม คนมาจีบคนละจังหวะ ไม่ได้มาพร้อมกัน จริงๆ นอกจากนั้นก็มี พอพูดถึงหลายรุ่น อ๋อ มีอีกคนนึง นับเป็นสี่แล้ว คนที่สี่มาแวบเดียว ค่อนข้างชัดเจนว่าจีบ เราก็คุยเป็นมารยาท เป็นพี่เป็นน้องดีกว่า ตอนนี้โสด พออายุเท่านี้รู้สึกไลฟ์สไตล์สำคัญ การใช้ชีวิต การดำเนินชีวิตสำคัญมาก ต้องคล้ายกัน อยู่กันไปจนแก่เฒ่า ต้องเป็นเพื่อนกัน ไม่ต้องหวานโรแมนติกเหมือนตอนวัยรุ่น ช่วงคบพระเอก หก ปีเป็นยังไงบ้าง แซมมี่บอกว่าตอนนั้นเราคบกันแบบเด็กๆ ไม่เปิดเผยด้วย แต่ก็โดนจับได้แวบๆนะ มีโดนถ่ายรูป ถามว่าเขาติดไหม แซมมี่บอกว่าใช่ ตามจริงไลฟ์สไตล์ได้ แต่ความที่เราเด็ก เรายังสนุกกับการใช้ชีวิตของเราเองด้วย เป็นช่วงจังหวะด้วย ถ้าเราในวันนี้ไปเจอกับเขาในตอนนั้น ก็อาจจะอยู่ด้วยกันได้ยาวก็ได้ แต่มันก็ผ่านมาแล้ว ไม่เสียดายเวลา ก็เป็นช่วงที่เรามีความสุข ท้ายที่สุดเราไม่ได้อยากมีความสุขในอนาคต เราอยากมีความสุขในปัจจุบัน มีความสุขในทุกวัน นางเอกสู้ชีวิต เคยมีรถที่ได้จากการประกวด แต่ไม่มีเงินค่าทางด่วน ต้องแค่กระปุกนับเหรียญบาท ไม่มีเงินที่จะจ่ายค่าทางด่วน เติมน้ำมัน ต้องประหยัดมากๆ ไม่ได้ถึงขั้นกับยากจน แต่ก็ขรุขระ ฝืดเคือง เราเป็นหัวหน้าครอบครัวอยู่แล้วตั้งแต่เข้าวงการ ช่วงที่หนักใจสุด คือช่วงที่คุณพ่อเข้าโรงพยาบาลช่วงท้ายๆ ต้องวิ่งเข้ากองละคร ไปโรงพยาบาลอยู่อย่างนี้ ไม่ได้เข้าบ้านเลย ต้องตัดสินใจเรื่องพ่ออาการไม่ดีขึ้น มะเร็งตับจะให้ใส่ท่ออะไร ไม่อยากให้เขาทรมาน จะยื้อเพื่อตัวเราเอง สุดท้ายเขาก็ต้องไปอยู่ดี เป็นการตัดสินใจที่ยากมาก เป็นช่วงชีวิตที่หนักที่สุดในชีวิตแล้วนางเอกสาวน้ำตาไหล ตัดสินใจไม่ยื้อ หมอให้ดริปมอร์ฟีนให้เขาผ่อนคลาย ขึ้นกับเขาจะอยู่ได้นานแค่ไหน พ่ออยู่โรงพยาบาลประมาณสองเดือน เริ่มทำใจแล้วว่าคงจะไม่ได้กลับบ้าน ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ เราไม่อยากเป็นลูกที่เห็นแก่ตัว ยื้อเขามันเป็นการสนองความต้องการให้เขาได้อยู่ แต่อยู่แล้วนอนแบบนั้น เราตัดสินใจจากคุณภาพชีวิต เรารับรู้ได้ว่าเขายังไม่อยากไป ห่วงนาทีสุดท้าย เราเกาะขอบเตียงอยู่กับเขา ไม่อยากให้เขาเป็นห่วง เพราะเขาห่วงหนูมาก บอกให้เขาไปได้เจอแสงที่ไหนไปเลยนะ พี่สาวกับแม่เราดูแลเอง เราก็บอกเขาว่าเราไหวมาถึงวันนี้ก็ภูมิใจกับตัวเอง ย้อนไปถ้าเราทำดีกว่านี้ พัฒนาเร็วกว่านี้ ของพวกนี้เราอาจจะทำให้มันเกิดขึ้นได้เร็วกว่านี้ แล้วเราอาจจะดูแลพ่อได้ดีกว่านี้ พอเขาไปแล้ว เราได้พรีเซนเตอร์นู่นนี่นั่นมา มีรูปติดรถบัส รถไฟฟ้า แต่เขาก็ไม่ทันได้เห็น